สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณ เราก็กลับมาเจอกันใน Pick a Deck นะคะ กับคอนเทนต์อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณในวินาทีนี้ เป็นการสุ่มเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่เอาไปตัดสินใดๆในความสัมพันธ์ รับเอาแต่พลังงานดีๆ ส่วนไหนไม่ดีวางไว้เจตนาของผู้อ่านคือส่งความสุขค่ะ มา มี5คำถามข้างในอย่างเช่นนานี้ deck ที่1และ deck ที่2ใต้คลิปมี time stamp อยู่นะคะหนึ่งคือความรู้สึกจากจิตใต้สำนึก ความคิดจากสมอง สิ่งที่เขาจะทำคำพูดที่เขาอยากบอกและแนวโน้มความสัมพันธ์ เป็นการสุ่มเท่านั้นนะ รับเอาแต่พลังงานดีๆ อยากดูดวงส่วนตัวบ้านเขียวมาฮานี่44และ888อยากเจอกันในไลฟ์ช่วง 11โมงหรือเที่ยงนะ วันนี้หมอหวานก็มีสอนไพ่แต่ว่าน้องจะมาช่วงสักบ่ายไปแล้วนะดังนั้นก็เลยพอดีเราก็ไลฟ์กันปกติเลยนะคะ โอเคสำหรับผู้ที่เลือกได้แล้วเราไปเล่นกันใครที่เลือกยังไม่ได้ก็อยู่ไว้ก่อนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ deck ที่1นะคะกับอัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะวันนี้วันที่1พฤศจิกายนนะคะ2568 ตรงกับวันเสาร์ เป็นการสุ่มเท่านั้นไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่ทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณขอให้ไพ่นี้เชื่อมโยงกับทุกท่านที่เห็นคลิป ไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสค่ะ ดูเป็นเหมือนกับผ่อนคลายดูบันเทิงอะไรอย่างนี้นะ ถ้ามันดีรับถ้าไม่ดีก็เฉยๆนึกว่าดูหนังดูละครจ้าอ่ะ ลัคนา ราศี วันพุธกลางคืนนะคะ มะโรงอังคารจอ ถูกแล้ว วันจันทร์ปีขานและปีเถาะ ขอดูคุณก่อนค่อยไปดูเขาเนาะอัปเดตคุณก่อนวันนี้มีโชคไหมนะคะ มีโชคขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคมีลาภการที่คุณได้มาเจอเราเนี่ยก็ถือว่าโชคดีแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่ดีๆจะมาเจอได้ไงหนึ่งถ้วยคุณเป็นที่รักค่ะ ทักรี่คุณมีโชคค่ะ เดือนที่แล้วก็มีค่ะเดือนนี้คุณอาจจะได้แต่คุณจะต้องทำตัวชัดเจนนะ คุณไม่เหมาะกับการคุณบางคนเขาสวดมนต์แต่ไม่ได้ไม่เห็นจะดีเลย อย่าไปโทษบทสวดอย่าไปโทษว่าบทนั้นไม่ดีบทนี้สวดไม่ได้ไม่จริงนะอย่ามาละลานบทสวดอุ้ยอย่ามาละลานแรงจ้ะบางคนสวดมนต์แต่ไม่ได้อารัธนาศีล สวดมนต์เฉยๆบทนี้ดีบทนี้ดีก็สวดมนต์แล้วก็ขอลูกชูชกมาเกิดหรือยังไง ก็ไม่ได้คุณต้องอาราธนาศีลด้วย ทำได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องนึงแต่ก็รับเนาะนั่นแหละ เพราะเป็นชาวพุทธ นะ เนี่ยตัวของคุณเจ็ดดาบอยู่ใต้สำรับ ที่ผ่านมานะความรักดีการเงินดีชีวิตดีดีเพิ่มเติมคือ justice นอกนั้นเป็นเหรียญหมดเลยเป็นถ้วยเป็นเหรียญแปลว่าอะไรถ้วยคือความรักเหรียญคือการเงินคือทรัพย์สินคือความมั่นคงหรือบุญฮะ โชคดีแล้วพอวันนี้มาถามหาโชคลาภมีไหมมี แต่ใต้สำรับมันเป็นเจ็ดดาบขอดูซิที่ตัวคุณนะคุณจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณจะรวยแน่นอนในอนาคตแต่คุณจะต้องชัดเจนกับตัวเอง ไม่โกง <coughs> ไม่คดโกงไม่หลอกลวงใครจ้ะ1ถ้วย2เหรียญนะเพิ่มเติมคือตุลลัคนาราศีตุล ความรักดีชีวิตดีดีการเงินก็ดีแต่คุณเหนื่อยแหละคุณลงทุนเหงื่อตกเหมือนกันแต่คุณได้นะ6เหรียญ ได้ค่ะ แต่ให้ระวังรายจ่ายระวังคนที่จะมาหยิบยืมคุณดู ไม่ควรให้ใครหยิบยืมตัวขาวตัวดำก็ไม่ให้ยืมนะเห็นมือไหม จะไม่ได้คืนคนที่คบอยู่เนี่ยมีแต่ อันธพาลของเมือง มีแต่มิตร มา ทีนี้ไปดู เขานะคะขอดูเขาเลย ใบแรกแถวแรกเนี่ยจะเป็น สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือจิตใต้สำนึกเขาแล้วก็ตัวตนเขาเลยนะตัวตนมันก็จะบอกจิตใต้สำนึกเขาแล้วแหละ วันเดือนปีเกิดเขา8ไม้คิงถือไม้ ควีนถือดาบ9เหรียญและ10ถ้วยใต้สำรับเป็นเดอะซัน เขาดีชีวิตเขาดีดีเธอ เมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุม คนวันอาทิตย์ เขาเหรอ เขาแต่งงานแล้วหรือเปล่ามีครอบครัวแล้ว หรือบางท่านอาจจะหย่าแล้วเลิกกันแล้วแต่ยังไม่ขาดไม่จบต้องเช็คให้ดีนะถ้าคุณเดทดีลอยู่กับคน เมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมคนอายุมากกว่าเป็นคนไกลเป็นคนที่เก่งประสบความสำเร็จและร่ำรวยมากที่สำคัญเขามีครอบครัวแล้วเธอ นะคะจิตใต้สำนึกเขาถ้าจะพูดถึงจิตใต้สำนึกเขา มันเป็นเปิดไม่ได้เพราะตอนนี้เราจะอ่านเป็นตัวตนงั้นขอเปิดใหม่เขาเป็นคนมีความเป็นผู้นำฉลาดเก่งและอยู่ไกลจากคุณมีครอบครัวแล้วเอามาดูแล้วจิตใต้สำนึกเขาคิดยังไงกับคุณขอเปิดใหม่แล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นการอ่านซ้ำอ่านทวนวันไม่อ่านแบบนั้นนะ ไม่ทำอะไร energy เก่าๆไม่ซ้ำที่รอยใครไม่ชอบ อุ้ยค่ะแล้วก็อะไรอีกแล้วก็จะพูดชัดเจนไม่มีการเอาอะไรมาดองมาเปิดไว้ไม่มีเธอดองนะเธอมีคลิปหมักดองอันนั้นฉันก็ทำเองฉันก็เปิด มันไม่ใช่ว่าเปิดไว้แล้วมาอ่านทีหลังอุ๊ยนั่นแหละที่คนบอกหลายไพ่ร่วงหมดเลย <laughs> ทีนี้หัวเราะ ตัวเองทำพลาดนะหัวเราะจ้ะ เอาเลย อันนี้คือความรู้สึกเด็กถือถ้วย หกไม้รักคุณสิ ความรู้สึกคือจิตใต้สำนึกนะ รักแหละ ขอขยับ รักคุณ เพลงดังไปไหมเสียงเปียโนอะไรก็ เพราะว่าอีกีตาร์น่ะที่เปิดทุกวันน่ะมันไม่มีไลฟ์สดวันเนี้ย เขารักคุณ เขามองว่าคุณน่ารักสดใสมีเสน่ห์จิตใต้สำนึกและหกไม้เขาอยากเอาชนะใจคุณ เขารักคุณจิตใต้สำนึกเขารักคุณผูกพันกับคุณอยากดูแลคุณเขารักคุณโคตรที่จะรักคุณ เด็กถือถ้วยอีกโอ้โห อัศวินถ้วยนะจ๊ะ จิตใต้สำนึกบอกว่าเขารักคุณ ตั้งนานตั้งแต่เด็กแล้วเขาอาจจะคุณอาจกับเขาอาจจะเคยรักกันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กตอนเรียนด้วยกันแล้วเลิกลาแยกย้ายต่างคนต่างไปมีคู่ณวันนี้เขาหย่าแล้วเลิกแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณหกไม้ คุณชนะใจเขาไปแล้วทุกค่ำคืนเขาคิดถึงคุณ Lover Emperor Emperor เป็นพระไม้นะอยากมา9เหรียญวันนี้โสดแหละ2ถ้วยยังรักและอยากกลับมาหาคุณแน่นอนที่สุดมาดู แล้ว เขาคิดยังไงกับคุณตอนเนี้ย เด็กถือดาบ The Fool เด็กถือเหรียญ6ดาบ8เหรียญอ่ะเขาคิดว่าคุณก็รอเขาอยู่ คุณเองก็รักเขา รอเขา แต่คุณก็แค่คุณก็ดื้อบางทีอ่ะเอาแต่ใจไม่ฟังเขาอยู่ไกลกันแต่คุณก็ให้เกียรติเขาและรอเขาค่ะเขาคิดนะคำพูดที่เขาอยากบอกเขาจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้ แต่เขาไม่รู้เลยว่าคุณมีคนอื่นอีกหรือเปล่า นอกเหนือไปจากเขา คุณยังรักเขาอยู่ไหมคนที่อยู่ข้างๆคุณเป็นแค่เพื่อน หุ้นส่วนหรือ เป็นคนรักค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้ นะคะ มาแล้ว คำพูดแล้วนะ action สิ่งที่เขาจะทำหลังจากนี้ สี่ไม้เขาจะกลับมาหาคุณด้วยความรักและผูกพัน เร็วๆนี้ แต่มีความอึดอัดไม่ได้ดั่งใจมีความล่าช้าเกิดขึ้น น่าจะเคลียร์ขอเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินกับครอบครัวเก่าก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วย ค่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ ทำไมมันเยอะแยะ ระวังทะเลาะกันแหละเอาเปิดให้หมดเลยนะที่มันร่วงออกมาเนี่ยไพ่เป็นนี้หงายเอาอันนี้ก่อน เด็กถือไม้อัศวินเหรียญ8ถ้วยนะคะ1ไม้2ไม้โอเคแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ อยู่ไกลกันแล้วก็อิกนอกันระวังทะเลาะพูดไม่เข้าหูอาจจะทะเลาะกันเพราะว่าอะไรมาไม่ได้มาไม่ทันติดงานภารกิจนะคะ แล้วก็รักตัวเองเป็น narcissist อะ narcissist เป็นพวกที่หลงตัวเองไม่ยอมเคยเจ็บปวดเคยผิดหวังเป็นพม่าไงเคยถูกกระทำ แล้วเขาก็จะเห็นคุณเป็นพวก empathy หรือ super empath ก็จะเขาอกเข้าใจคนอื่นเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่นที่นี่เขาจะเอาด้านมืดหรือด้านอ่อนแอมุมอ่อนโยนของเขามาแสดงออกให้คุณสงสาร คุณรู้ทันนะ คนนี้เจ้าเล่ห์แสนกล ถามว่าเขารักคุณไหมรักคุณเขาจะกลับมาหาคุณโดยเร็วไหมไม่เขาติดงานแต่เขาจะพูดเหตุและผลของเขาน่าสงสารน่าเอ็นดู นะคะแต่เขาก็ติดงานจริงแหละเธอ ระวังมีประเด็นกัน อิกนอกันอยู่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันก็ยังห่างกันอยู่นะมาทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ สถานการณ์ดีใดจะเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา แต่กี้ไม่ใช่แนวโน้มหรอไม่รู้ มันยังไม่จบอยากดูอีก โอ้ยหวานไทยมันไม่ดีไม่จบนะไม่หยุดไม่ใช่มันคลาคาซังปะล่ะ เหมือนพวกคุณจะได้ปรับทุกข์ได้เคลียร์ใจได้เปิดอกแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีอะ แต่ให้จำไว้อย่างหนึ่งคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแล้วนี่เป็นไพ่ special นะคะราชินีเหรียญ9ไม้คือถ้าเขาเจ้าชู้หรือยุ่งคุณเองก็ยุ่งเหมือนกันทุกคนมีหน้าที่มีโลกของตัวเองนะ พวกคุณรักกันเป็นคนรักเก่าที่รักกันเพียงแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะได้มาเจอคิดถึงกันก็จริงยกย่องให้เกียรติกันก็จริงแต่ต่างคนต่างอยู่อยู่เลยเธอระวังปัญหาสุขภาพด้วยดูแลเรื่องสุขภาพค่ะ ทีนี้มาดู ไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรคุณ อันนี้เป็นไพ่ พรหมชาติรศ242นะคะ ประพันธ์โดยสยามออราเคิลอ้างอิงมาจากพวกดวงดาวโหราศาสตร์หรือเป็นไพ่ไทย วันนี้เราก็จะเป็นลูกครึ่งนะคะฮาฟกันคนละครึ่ง กับ นี่อายุ ไทยกับฝรั่ง ก็มีเรื่องทะเลาะกันอยู่นะ พายุมา แต่ว่าสุขภาพการกำเนิด บางท่านอาจจะมีบุตร แต่ให้ระวังพายุฝน เมื่อวานนี้หน้าหนาวแต่ฝนตกการสูญเสียเสียหายจากภัยพิบัติ มูลหลักแหล่งบ้านที่อยู่อาศัย ภูมิลำเนา สมมโนสมโนมโนเขาอ่านว่าไง สวยเรียบร้อย ร่มเย็นเป็นสุขจะได้เข้าพิธีบายขวัญบางท่านอาจจะได้แต่งงาน ปราสาทพระราชวังประสบโชคสมปรารถนา พบคู่ที่ดีจ้ะแต่จะต้องเจอระวังพายุก่อนแล้วถึงจะไปเจอคู่ที่ดีนั่นเอง ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กที่2นะคะ กับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ อัปเดตความรู้สึกนึกคิดเขา5คำถามข้างในลัคนาราศี ปีมะแม่ ปีวอก ชวด กุล ระกา ฉลูและ มะเสงค่ะ ทำไมเปิดเยอะอ่ะ2 4เท่ากัน เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง อันนี้คือ โอเค มะแม่วอกชวดกุลระกาฉลูและมะเสงค่ะ ทีนี้ดู energy ของคุณนะ คุณมีโชคลาภไหมดวงดีไหมมีโชคอยู่แล้วนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ในวันนี้ Hangman Emperor สองไม้8เหรียญชิวๆสบายเมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหม นะ เมื่อคืนนี้นอนหลับฝันดีหรือเปล่าฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายนะจ๊ะ เรามองว่าคุณน่าจะฝันนอนไม่ค่อยหลับหรอ ตื่นเช้ามาต้องมาโบ๊ะเนี่ยแตงกวงแตงกวา ก็อดซิลล่ามัวแต่ฝันถึงไอ้ตัวเขียวเหรอไอ้ก็อดซิลล่าไอ้ปีศาจร้ายเหรอ หรือยังไงนะ ตัวของคุณเพิ่มเติมคือลัคนาราศีเมษวันอังคารค่ะ ไม่สู้ดี ถามว่ามีโชคไหมมี8เหรียญชิวนอนมาก็ได้โชควันนี้ดวงดาวเข้าข้างคุณ ดวงโชคราชาโชคหรืออะไรนะ8เหรียญมีโชคอยู่แล้วชิวๆสบายเกาเห็บเกาอะไรอยู่ก็ยังได้โชค หน้าที่การงานเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีภาระมากขึ้นนะคะนอนน้อยเพราะคิดถึงคนรักนอนน้อยแต่นอนนะ สิ่งที่คุณยังติดไม่ใช่งานไม่ใช่เงินแต่คือความรัก คุณอาจจะติดอยู่กับใครสักคนหนึ่งติดกลิ่นติดใจติด แล้วก็ห่วงเขาอ่ะห่วงเขาอ่ะคิดมากเรื่องเขาอ่ะเราก็ทำให้นอนไม่หลับนะเธอ กังวลแตงกวาต้องเข้าแล้วไหม นี่มันเหมือนจะดีนะแต่ใต้สำรับเธอคิดมากกังวลทะเลาะกันไม่คุยกันห่างกัน ถ้าอยู่ใกล้ๆจะงับหัวมันเนี่ย นะอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงคู่ที่อยู่ไกลคนไกล ถามว่ามันมีคนใกล้ไหมมีแต่มันไม่ดีหรอกความสัมพันธ์มันทะเลาะกันอยู่นู่นนี่นั่นนะจ๊ะ มาทีนี้มาดู ฝั่งเขา เสี่ยงได้ มีโชค มาดูเขาค่ะนึกถึงนะเขาคนคนนั้นของคุณตัวตนของเขาก่อน อุ้ยแต่มันยังไม่หลายแท้ เอาให้หมด3ไม้เลเวอร์2เหรียญ6ไม้และ ราชินีเหรียญ ราชาไม้อยู่ใต้สำรับ เขาคนนี้ของคุณหรอ เนี่ยเขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในใจ ซุกเอาไว้หรือเป็นคุณก็ได้ มี3ไม้มีเลเวอร์ ชีวิตเขาเขาเป็นคนเจ้าชู้จ้ะมีเสน่ห์ชีวิตเขาไม่เคยขาดความรัก เป็นคนมี choice มีตัวเลือกรูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณดีทัศนคติดีมีเงิน ชนะทุกอุปสรรคปัญหาและไปเดินทางบ่อยทำงานเยอะ เหมือนกับมีคู่แล้วหรือไม่ก็ไม่ชัดเจนมีคนในความสัมพันธ์เยอะมีแต่คนเข้าหาเขาก็ได้ค่ะ เป็นคนยังไงอีกลัคนาราศีมิถุน พฤษภกันมังกรและเมษสิงห์ธนู เป็นคนไกลมีความแตกต่างจากคุณอายุรุ่นราวคราวเดียวกันและเจ้าชู้กันล่อน จ้ะ ทีนี้มาดูนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณคนคนนี้นึกถึงหน้าเขา ความรู้สึกฝั่งคุณละ High Priestess ราชินีดาบ6ถ้วย The Fool สี่เหรียญงับหัวคุณ โอเค ก็รักอยู่ แต่รักนะ แต่ไม่แสดงออกไม่พูดแอบรักแอบชอบ หรือไม่ค่อยพูดความรู้สึก เขาคิดยังไงกับคุณอีกเขารู้สึกยังไงเขาส่องคุณนะเขาคิดถึงคุณ ถ้าคุณเป็นคนเก่าๆในชีวิตเขา เขาอยากมาหาแล้วเขาก็หึงหวงห่วงคุณ คิดถึงคุณส่องคุณตลอด ก่อนนอนก็ส่อง ตื่นนอนก็ส่อง จ้ะ ความรักเหนียวแน่นหนึบที่เขาคาบอยู่มันคือตุ๊กแก รู้สึกดียังไงก็อย่างนั้น แต่ไม่ได้เปิดเผยเป็นคนในความลับกันไหมนะหา มาดูแล้วความคิดล่ะคะวันนี้เขามองคุณแล้วก็คิดยังไงกับคุณกันแน่ ในสายตาเขาคุณเป็นคนยังไง มองภาพจริงความจริงสมองคิดยังไง คิดมากขี้กังวลคิดเยอะ เมื่อคืนนี้เขาก็นอนไม่หลับเพราะคุณอ่ะเขาคิดถึงคุณนะ ถ้าคุณคิดถึงเขาแล้วนอนไม่หลับเหมือนกันอาการเดียวกันเลย relaxing เมื่อคืนนี้เขาก็คิดถึงคุณ รักคุณ เจ็บปวด ฝันถึงคุณ ฝันมโนไป ความคิดนะ ถ้าเขาไม่มีคนอื่นคบคุณมีคนอื่นเขาก็คิดอย่างนี้แหละ ในความฝันนั้นมันมีมือที่สาม อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณ แต่เป็นแค่ความฝันจินตนาการของเขาอะนะ เนื่องจากเขานอนไม่หลับเลย คิดถึงเขารักคุณ คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ในสายตาเขาค่ะ อบอุ่นน่ารักสดใสมีเสน่ห์น่าเอาไปซุกไว้จริงๆ คิดถึงอยากกลับมาหาค่ะ หรือกลัวคุณกลับไปหาคนเก่าก็ได้นะหรือกลัวคุณทิ้งเขา ความคิด ความมโนของเขาเองจ้ะ มาดูแล้ว เขาอยากบอกอะไรคุณที่สุดเวลานี้ถ้าบอกได้พูดได้ อยากบอกรัก เขาจองคุณไว้แล้ว หนึ่งดาบ The World The Magician The Strength และ The Moon เขาอยากบอก แต่ไม่บอกนะ เพราะว่ามันมี7ดาบอยู่ใต้สำรับ อีก ไม่ใช่ใต้สำรับ มันติด มันเกินเปิดไพ่เกิน ใต้สำรับมันคือ6ถ้วย เขารักคุณมาก ถ้าบอกได้เขาจองคุณไว้แล้ว ฉี่รถมาเลยThe World โลกทั้งใบให้คุณคนเดียว The Magician คิดถึงแต่คุณ แต่คุณก็จู้จี้จุกจิกชอบออกคำสั่ง บางทีเขาก็เหนื่อยอะ มโนเยอะนู่นนี่นั่นเขาคิดถึงคุณ แต่เขาอยากบอกว่าอะไร อยากบอกว่ารักและคิดถึง แต่ไม่บอก เวลาเจอจริงๆก็อาจจะบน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  อะไรอย่างเงี้ย มาดู แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณคะกับความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เขาจะทำ เขาจะรักคุณให้ดีที่สุด จะรักคุณ 9ถ้วย Chariot 1ถ้วย Tower The Empress อันนี้คือเขาจะรักคุณให้ดีที่สุด นะคะ สิ่งที่เขาจะทำเขาจะกอดเก็บคุณเอาไว้ คุณคือความสุขของเขาอ่ะ เขาห่วงคุณนะ เขาเดินทางอยู่ แต่เขาก็อยากมาหาคุณ ถึงแม้ว่าจะเจอพายุฝน ฝนฟ้าผ่าตึกพังทลายหรืออะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ เขารักคุณค่ะ เขามี Emperor นะตะกี้ใช่ไหม ใช่ นี่ไง อันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำเหรอ เขาคิดว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน แม้จะห่างกันเลิกลากันทะเลาะกันแค่ไหนก็จะกลับมา จ้าเพราะเขารักคุณนี่คือสิ่งที่เขาจะทำ มาดูแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ของคุณที่คุณนึกถึงนะคะ บางท่านอาจจะตรงบางคำถามนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เมื่อวานมีบ้านเขียวบ้านฟ้าบ้านแดงนี่แหละ บ้านดำ ฝากด้วย ชื่อส่วนใหญ่ก็ My Honey Magical กับนันนภัสเปิดเนตรนี่แหละนะคะ เป็นฉายาในการทำงานไปแล้ว แล้วเราก็ไปทำอะไรนะเขาเรียกไปทำไอซ์บัสแล้วเราก็บอกน้องไปตามใน My Honey Magical เขาก็บอกพี่ฮันนี่เขาก็เรียกพี่ฮันนี่ฉันก็บอกว่าฉันชื่อหมอหวานเขาก็เรียกพี่ฮันนี่จ้า แนวโน้มความสัมพันธ์ราชินีไม้คุณก็รักและรอเขาแหละ พวกคุณหกเหรียญยังไงก็ได้กลับมาเจอกันแต่ความรักความสัมพันธ์ณปัจจุบันวินาทีนี้เลยยังนิ่งอยู่ไม่พูดไม่คุยกันแต่คิดถึงกันฝันถึงกันสื่อถึงกัน มีคนเข้ามาถามว่าจิตวิญญาณหรือใจเราตรงกันได้ไหมสื่อถึงกันได้ไม่ได้สิคะ เมื่อคนเรารักกันใจตรงกันความรู้สึกเดียวกัน มันสื่อถึงกันได้ ค่ะ เก้าเหรียญ Devil คิดถึงมากอยากมาหา แล้วก็คุณคือความสุขของเขา นี่ครอบครัว เมื่อวานนี้อาจจะเป็นครอบครัวเวนส์เดย์แต่วันนี้เป็นครอบครัวนี่น้ำหวานน้ำตาลน้ำอ้อยนะจ๊ะ <laughs> ค่ะ ขอให้คุณโอ้ no no โชคดี ขอก่อนก็ได้ ขอให้คุณโชคดีนะ ขอให้เราโชคดี เราโชคดีที่ได้มาเจอกัน ไป ไพ่สรุปไพ่เราเขาอยากบอกอะไรคุณ โชคดีจริง ๆ ที่ได้มาเจอนี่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 ฉันพูดไปแล้วนะ อันนี้เป็นไพ่ตะวันตก อันนี้เป็นไพ่ไทย เธอ เห็นไหม มีเพื่อนเป็นฝรั่ง วันนี้ฮาฟจ้า เทสสาตรีเขาบอกว่าอะไรอะเจรจาค้าขาย เดินทางพบปะ คึกคักคึกคัก จะได้เจอต่างชาติต่างแดน เพื่อนต่างชาติ แฟนต่างชาติหรือใด คนใหม่ๆท้าวมหาพรหมช่วงนี้บูชาท้าวมหาพรหมทั้งสีหน้าที่ไหนก็ได้นะคะ จะประสบความสำเร็จอุตสาหะพยายาม เหนื่อยหน่อยภาคเพียรแต่เอาใจใส่ดีและประสบความสำเร็จพระราหู อันนี้เกี่ยวกับต่างแดนได้นะ สื่อสารออนไลน์นำเข้าส่งออกดวงแข็ง แต่ก็ระวังความรุ่มหลงมัวเมาโอ้นะคะ และราชา ว้าวไพ่ดีนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ งานใหญ่เกียรติยศอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไปงานนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ